มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมืองทองแทบแตกชาวบ้านนับหมื่นแห่เข้าแถวกินทุเรียนฟรี 10 ตัน เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ที่ตลาดสดรวมใจเมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายพินโยทองเจือ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทบางกอกแลนด์เอเจนซี่จำกัด ร่วมกับนายประพัฒน์สารานธรรม เจ้าของโรงทุเรียนส่งออกรายใหญ่ของจังหวัดจันทบุรี ร่วมกันเปิดโรงทุเรียนเมืองทองใหญ่ที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน ชาวสวนทุเรียนไทย และให้ประชาชนได้บริโภคทุเรียนเกรดพรีเมียมของไทย โดยในงานนี้มีนางระวีพันธ์ แก้วเพียงเพน รองผู้ราชการจังหวัดนนทบุรี นายพิรมชุมนุม นายอำเภอปากเกร็ด และก็นายวิชัยบรรดาศักดิ์ นายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดร่วมเปิดศูนย์จำหน่ายทุเรียนปลีกส่งโรงทุเรียนเมืองทองค่ะ บรรยากาศการเปิดโรงทุเรียนนะคะ วันแรกจากกิจกรรมใหญ่โดยการแจกทุเรียนจำนวน 10 ตันมูลค่าประมาณ 2 ล้าน ให้ประชาชนได้กินฟรีค่ะ โดยเริ่มแจกตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนกว่าของจะหมด นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกินทุเรียนเร็วคนละ 3 กิโลนะคะ โดยผู้ชนะก็คือนางสาวลลิตา กีมง กินทุเรียนหมดจำนวน 1.67 กิโลภายใน 4 นาที รับรางวัลเป็นทุเรียนหมอนทองจำนวน 1 เข่งค่ะ น้ำหนักประมาณ 30 กิโลนะคะ ขณะเดียวกันมีประชาชนกว่า 12,000 คนมารอรับทุเรียนแจกฟรีมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ชายหญิงคนชรา นอกจากนี้ยังมีประชาชนเดินทางมาจากจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงชาวต่างชาติก็มาต่อคิวเข้าแถวรอรับทุเรียนฟรีอีกด้วยค่ะ โดยมีแถวความยาวเกือบ 1 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งระหว่างประชาชนกำลังเข้าแถวรอรับทุเรียนนั้นแสงแดดได้ส่องเข้ามาภายในโดมทำให้มีคนเป็นลมจำนวน 4 รายค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น คาดว่าการทำการแจกทุเรียนจะเสร็จภายในเวลา 20 นาฬิกา เมืองทองแทบแตกชาวบ้านนับหมื่นแห่เข้าแถวกินทุเรียนฟรี 10 ตัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ